สวัสดีครับผม กับบ่าวแหลมชัยครับมื้อนี้ สิพาพี่พ่อแม่พี่น้องมาชมสวนอีกแล้ว
สิมาแจกใบปลิวติ
<laughs> บ่ได้แจกใบปลิวสิมาไอ้เฮ็ด ห่อบักสีดาครับ อันนี้เป็นกระดาษเก่าที่เฮา เป็นกระดาษ reuse เอ้ย recycle
รีไซเคิลก็ว่า
reuse นี่คือนำกลับมาใช้ใหม่เนาะ
รีไซเคิลนี่นำมาเฮ็ดประโยชน์ได้ไหม
เฮ็ดประโยชน์ได้ใหม่
เอาไปพู้นผู้ใดเฮ็ดหยังจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่
สิพาไป สงสัยสิแม่นยาย ยายคำ
ไป มาหน้าแดงหุ่นๆแท้
สินจับกำลังสินจับ
เธอก็ถือเอาตัว
บ่ถือเฮ็ดมันกัน
เอามันก็บ่ได้ยินเสียงหรอกมันบ่แม่นแบบไวเลสเนาะ ฝนตกแล้วใหม่ๆพี่น้อง
ฝนก็ตกลงมาปรอยปรอย
ฝนตกเขียวชอุ่ม น้ำโฮง อันนี้เป็นป่ามัน กำลังเขียวเลยนี่น้ำโฮง ฮะ
หน่อไม้ฟ้าลังเพิ่น
ใส่ละ อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง เป็นหน่อไม้ล่องหน
กำลังปรุงใหม่ กำลังปรุงใหม่พี่น้อง ไอ้เพิ่น ดกต้นมันออก <laughs> พักต้นมันซั่นนะปลูกไว้เป็นปีนึงแล้วจักสิได้กินหมากบ่ได้กิน
มันสิเกิดหน่อ
เกิดนอเกิดนอเกิดนอ
ไปไปไป
อู้ บ่ได้ลงมาเทื่อบ่ยัน
มาบัดนี้หญ้าเขียวว่าซั่น
เขียว ฝน เสียหญ้าอิหยัง มาดูเจ้าของสวนครับ
บ่มีโควิดมาตัว
บ่มีบ่มี
โอ้
เบิ่งอิหยังนี่อิหยังนี่
ย่านอยู่ หึ
บักพริก บักพริกจากอีแม่
สิบักพริกตัวนี่
อันนี้ เจ้าของสวนครับ
โอ้ย
มื้อนี้เปลี่ยนเป็น
ผู้ใดมาไถมาเคียบให้
คำดีฟาร์ม
ไอ้แหลม
บ่
สิปลูกบักเขือได้บัดน้ำปลาบักเขียบ
สิปลูกบักเขือพร้อม สิมาห่อบักสีดาเด้บักสีดามันหน่วยใหญ่เติบบ่
ใหญ่อยู่เด้ล่ะ
เออ
คุณซุ่ม
ห่อกันมดกันแมงกันแมลงกันปลวก
ไปเบิ่ง ย่างไปทางพุ่น
โอ้เขียวงามแล้วแต่สะอ่อนแล้วบัดนี้ มาเบิ่ง
เขียวเทิงหญ้า
นี่แหละครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทำการห่อบักสีดา
สีดาพันธุ์หยัง
อันนี้ซุ่มไร่เมล็ดวะ อีกอันหนึ่งที่เป็นกิมจู
มันงามเหมือนนั่นเรื่องจะงามอย่าง
งามอีหยัง บักม่อนบ่ ลิใบมันออกตัว ตัด ฮะ
มัดเนี่ย
ตัดงาซุ่มหน่อยลิใบมันออก นี่ครับ มาดูมาดู
ไปเบิ่งหา
วิธีการห่อบักสีดา เมื่ออยู่ นี่ครับพี่น้องครับ
ไป
หืม
ในตู้เย็นนั่นหมกฮุ้งต้นนี้
ดูวิธีการห่อ หมักสีดาเฮาสิห่อ ถุงพลาสติกก่อน ถุงพลาสติกนี่ ถุงพลาสติกคือเฮาหนีบดากมันก่อน
หนีบดากเฮ็ดหยัง
หนีบให้อากาศมันเข้าครับ คันบ่หนีบ เดี๋ยวมันสิเน่าแต่ว่าแนวหนีบเฮาขึ้น บ่เข้า <laughs> แม่มีกรรไกรบ่แม่
บ่เข้า
เอามายืมแหน่
มันบ่เขา
บ่เข้าแล้วมันนั่นตากฝน
ก็สิบ่ไคกว่านี้อยู่บ่
สีกเอา
อุปกรณ์บ่พร้อมปานใด
ก็ว่าเป็นหมากผู้ต้นนี้ว่ามีฉีดยามันอยู่
อิหยังสีดา
เดี๋ยวอันนั้นมาฉีดอยู่ ฟาดกู
ฟาดโก
เข้าบ่ล่ะ
ก็สิบ่ไคกว่านั้นอยู่บ่ วิธีการหนีบ ชึบ
สีกเอา
ตายซื่อ
เบิ่งบักฮุ่งพี่น้อง
นี่สีกันนี่เนี่ย นี่ แล้วก็มัด
สีกเอาแล้วแต่เบิ่งหมากมันนะ
นี่มักสีดา
ไหน โอ้
อันนี้ฝรั่งกิมจูนะครับ มัดเลย เคียบบ่ มัดทั้งสองอันเลย เพราะว่ามันอยู่ติดกัน
มัดด้วยกัน
งั้น นี่ปึ๊บ มัดปั๊บชึบนี่ข้างบน จะเป็นอยู่ลักษณะนี้นะครับ บานนี้ ลูกแม็กอยู่ใส่ปะ
นี่ อยู่แถวๆนั้นล่ะเห็นอยู่วัง คงจังหลายบัดนี้
ตรงไหนเนาะ
เฮ็ดตะคือบ่ล่ะเฮ้ย
โอ้พี่ตรงพี่ ฮึบ อุปกรณ์กับบ่พร้อม มือใหม่หัดทำนะครับ ใส่ลูกแม็กเข้าไป
โอ้โห แต่ลูกแม่ก็สิได้บอกอยู่ติ
วิธีการต้องละเอียดดิ แล้วก็เอากระดาษที่เฮาบ่ใส่แล้วนะครับหรือว่า กระดาษนั่นแหละที่เฮาบ่ใส่แล้วนะเอามาห่อปกคลุมเทิง ปึ๊บ แบบนี้
เพื่อหยัง
เพื่อป้องกันแสงให้สีมันงามไหม เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้กระดาษดับเบิลเอกระดาษหยังก็ได้แล้วแต่มัก แบบนี้ แล้วก็เย็บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ
บังแสงไว้ซื่อ
บังแสงไว้เฉยๆ พอฝนตกมามันก็เปื่อยออกคือเก่า ก็บ่เป็นหยัง <laughs> ประมาณนี้
ถ้ากูบ่ใส่พวกถุงดำพวกอิหยังไปนะ
ถุงดำมันเป็นดูดแสงนะ แม่น